ถ้าหากคุณกำลังมองหาพื้นที่ที่จะทำโรงงานและอยู่ไม่ไกลกับกรุงเทพหรือว่าท่าเรือนะครับ นี่คือหนึ่งในที่ที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ถูกปรับแล้ว เทพื้นเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะให้คุณสามารถที่จะเข้าไปเพื่อที่จะสร้างโครงสร้าง หรือว่าที่จะทำการปรับปรุงเพื่อที่จะให้คุณผลิตสินค้าและก็บริการของคุณได้นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่เขตสีม่วง สิบสี่ ไร่ติดถนนใหญ่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีอำเภอไทรน้อยนะฮะ สิ่งที่เห็นก็คือว่าพื้นที่ตอนนี้นะครับ มีคอนกรีตเทเรียบร้อยแล้ว มีเสาเข็มลงแล้ว มันเคยมีโครงสร้างใหญ่อยู่มาก่อนบนพื้นที่นี้นะครับ แล้วก็รื้อถอนออกไป ปรับพื้นที่เพื่อที่จะพร้อมสำหรับลงสิ่งปลูกสร้างใหม่แล้ว ถ้าเกิดคุณกำลังมองหาทำเลที่อยู่บนพื้นที่เขตสีม่วง และไม่ไกลจากท่าเรือแหลมฉบังจนเกินไปนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร จากท่าเรือนะฮะ แล้วก็ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตร ก็ถึงกรุงเทพแล้วนะครับ เป็นพื้นที่เขตสีม่วงซึ่งเหลืออยู่ไม่เยอะ นะฮะ สีม่วงเข้ม เหลืออยู่ไม่เยอะภายในจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็ พื้นที่ค่อนข้างเดินทางสะดวก แล้วก็พร้อมที่จะให้ลูกค้าเช่า ในระยะยาว สัญญาเช่าสามารถที่จะคุยกันได้ ไม่ว่าจะเป็น สิบ ปี หรือ ยี่สิบ ปี นะครับ สนใจเช่านะครับ สามารถติดต่อเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรเอาไว้ให้นะฮะ สามารถโทรมาสอบถามเงื่อนไขการเช่า ทั้งระยะสั้นหรือระยะยาว พื้นที่ตรงนี้ถูกปรับเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะเริ่มการก่อสร้างขอใบอนุญาตโรงงานได้เลย โรงงานเดิมที่อยู่ตรงนี้เป็นโรงงานเซรามิกมาก่อน ยังมีใบอนุญาตในการทำงานกระเบื้องเซรามิกอยู่นะครับ อย่าลืมว่ามันเป็นพื้นที่สีม่วง สามารถทำอุตสาหกรรมหนักได้นะครับ อุตสาหกรรมและคลังสินค้า ถ้าเกิดสนใจอย่างไรติดต่อเรามาเลยนะครับ